ขนปุ๋ยนะครับ พ่อกับแม่
จะหาอาหารเที่ยง นี่อันนี้รูปูให้ดูรูปูก่อนครับเราจะขุดปู
เนี่ยพ่อว่ารูปูไหนรูปู
นี่ครับนี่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 ครับนี่คือรูปู อันนี้ที่ได้แล้วประมาณสี่ตัว
เอ้นี่ พ่อขุดมาโอ้เมื่อกี้ไม่เชื่อนะว่าง่ายขนาดนี้เดี๋ยวพ่อ
นี่นี่นี่ครับนี่รูครับ
อ่า
อ่า
ดูเลยเลย
อ่าเดี๋ยวเราจะขุดแล้วครับ อ่ามันจะขุดง่ายอยู่ มันเป็นดินทราย ปนร่วน
มาลุ้นกันครับ
อ่า
มีจริงๆหรือเปล่า
อ่ามันจะอยู่ลึกนิดนึง เพราะว่ามัน มันอันนี้ได้ดี ดินมัน ดินมันเปียก
มีไหมครับ
บ้านได้อยู่
นี่คือขุดข้างกระท่อมเราเลยครับ
ได้แล้ว
ไหนครับ โอ้โหสุดยอดครับ
นี่ครับ ได้แล้วครับนี่
ง่ายๆครับ หาอยู่หากินครับ
อ่านี่
นี่ครับ
อ่าเดี๋ยว
สี่ตัวแล้ว
ดูรูต่อไป
อ่า
อ่าเจออีกรูเลยครับ
<laughs> เจออีกแล้วครับไหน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 เป็นยังไง
นี่ครับนี่นี่
อ๋อมันจะเป็นแบบ
นี่ครับนี่รู
มันจะดูเห็นเลยครับว่ามันขุด
นี่ นี่เป็นรูมัน
ลอกดินออกมาแล้วก็รูลึกเข้าไปครับ
ครับนี่ อ่าแล้วก็จะขุด อ่าเจอแล้วครับ
ไหนครับ ได้อีกแล้วครับแม่
โอ้สวยมากเลย
โอ้โหดีครับตัวปู
อันนี้คือตัวเมียตัวเมีย
เก็บ ตัวเมีย
อืม
ครับ นี่คือตัวเมีย
แจ๋วเลยครับโอ้โหง่ายเกินสบายเลย นี่ครับ เอาไปตำไปแกงตำส้มตำได้หมด หรือไปเอาเกียร์เอาเวลละเว <laughs> ภาษาเขมรเขาเรียกว่าอะไรนะเอ้ยภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ
ไปไม่ไม่ซักนี้ว่าไว
<laughs> เวกระดาม
เหมือนกับตำแล้วก็
นี่ครับทุนในพื้นนาของเราเนี่ยครับที่เตรียมไว้ระหว่างนะครับ เดี๋ยวแม่เดินดู
พอโดนพอโดนฝนฟูมันก็จะขึ้นมา แล้วก็ทำรูไว้ เราขยายพันธุ์ออกลูกออกหลาน
นี่ครับ ไม่ต้องไปไกลครับ
นี่ฮะเจออีกแล้วครับ
หาพ่อเจอแล้วครับ
อ่านี่ครับ
นี่ครับ
เป็น
โอ้เจออีกแล้ว
เป็นไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า
รูมันร้างครับอันนี้
อยู่ครับอยู่
โหมีอีกแล้วครับ แม่ สดๆเลยครับ ได้อีกแล้วครับ
อ่านี่ครับ กำลังวัยรุ่นเลยมันยังไม่โต
นี่ครับ นี่ครับพอดีกินแล้วครับ
เอากลับไป
เจ๋วเลย
อ่านี่อีก
โอ้โหอยู่ใกล้ๆกันเลยครับ
อ่าครับ
โอ้โหได้อีกแล้ว
ตัวเล็ก
ขนาดยังตัวเล็กอยู่ครับนี่ครับสองตัวแล้ว
ยังวัยรุ่น
ปูหนุ่มครับปูหนุ่ม นี่ครับข้างๆกระท่อมเราเลยครับ ช่วงพักเหนื่อยครับ พอ หันไปเจอรูปูพอดีครับ ขุดแป๊บเดียวครับไม่ถึงสิบนาที น่าจะได้ประมาณเกือบสิบตัวแล้วครับ จริงๆแค่นี้ก็พอกินแล้วนะมือหนึ่ง อยู่ได้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า กี่ตัวแล้ว ให้นึกดูหน่อย <laughs> รู้สึกเงยเลย <laughs> เจ๋วเจ๋ว
อ่า เจอแล้ว
ถึงแล้วครับ อยู่ในนาเราเนี่ยครับที่
โอ้โนพลาดอยู่ตื้น
โอ้
พลาดพลาดพลาด
พลาดต้องขออภัยด้วยครับ
อยู่ตื้นอยู่ตื้น
เนี่ยครับ ที่ตรงนี้ครับ แหล่ง อุดมไปด้วยอาหาร ปูกบปลามีหมดแล้วครับ เจอกัน